สวัสดีครับ เช้าวันนี้ ทางอบต.วังลึกนะฮะ เขาได้ส่งรถ รถตักมาทำการการลอกร่องน้ำ ซึ่งร่องน้ำมันเนี่ยนะมันจะเป็น คล้ายๆเป็นร่องส่งน้ำ ของทาง ทางชลประทานนะนะครับ ร่องน้ำอันเนี้ยมันมีมานานแล้ว แต่ว่านานแล้วอ่ะ ทางการเขาไม่ได้ มาทำการขุดลอกเลย มันก็ทำให้ตื้นเขิน ร่องส่งน้ำอันเนี้ยนะ เป็นร่องส่งน้ำที่เขาปล่อยมาจากทางเหนือทาง ประตูน้ำทางเขื่อน เจ้าพระยาอะไรเนี่ย น้ำมันก็จะจะไหลส่งมาตามหมู่บ้านส่งมาตามทุ่งนา แล้วอันนี้ก็คือร่องน้ำ ที่เขาส่งน้ำมานะครับ ชาวเกษตรกรที่อยู่แถวแถว ริมร่องน้ำนี้ก็ จะใช้สูบ สูบน้ำขึ้นเข้าไปใน ในนาหรือในสวนอะไรเนี่ยนะ ทางการเขาไม่เคยมาขุดมาลอกอะไรเลยเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้อบต.วังลึกเขามาขุดมาลอกทำให้เราดีใจมากเลยนะครับ
ใช้นั้นไหมตรงเนี้ย
นอกจากว่าจะทำให้น้ำไหลสะดวกแล้ว ทิวทัศน์ข้างถนนเนี่ย
แต่แต่ระวังท่อนั้นนะ
ก็จะมองดูดีด้วยนะครับ
ไม่ไม่ได้เขาไอ้ไอ้ท่อประปาอยู่เนี่ย
อ๋อมันมีใช่ไหม
คนเนี้ยคือนายสมาน
มีท่อประปานี่ไง
นายสมานวังหินเป็นสมาชิก
อ๋อไอ้ไอ้นั่นใช่ไหม ห้องไอ้
อบต.
ของของเรา
ของวังลึกนะครับ
ของเราใช่ไหม
ของ
จริงๆในส่วนตัวนี่
ประปาหมู่บ้าน
ก็ก็รู้จักกันนะครับ
ไม่ไม่ใช่ประปานั่น
เข้านี้ไหม
อ๋อเอาหน่อยสิให้มันไหนๆทำแล้ว
เขาเป็นคน
นี่มันต้องเอาออกหน่อย
นำรถอันเนี้ย
โอ้ยเอาเลยนี่ผมจะผมจะไปตัดยอดแล้วเนี่ยต้นนี้
รถอันเนี้ยมา ขุดลอกคลองเพื่อให้น้ำไหลสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
มัน มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร น่าจะเอาออกนะ
จึงต้องขอบคุณนายสมานคนนี้มากๆเลยนะครับ ที่ได้ออกมาดูแล ลูกบ้านดูแล ชาวบ้านที่อยู่ในเขตอบต.วังลึกนะครับ
ไม่ไม่ไม่ หรือหรือเฉพาะหักเฉพาะกิ่งมันก็ได้ไม่ต้องไปขุด
ฮะ
แล้วแต่นะแล้วแต่
ก็สั่งให้ออกเลย
โอ้แล้วแต่
นี่สวยกว่า
อ๋อนี่สวยกว่า <laughs> นี่มันขึ้นเอง
ทางออกเลย
มันขึ้นเอง
ออกเลยดีกว่า
นะเอาดีกว่าใช่
สวยกว่านี่สวยกว่ามันไปคุมไว้นี่ดิ กระเดานั่นนั่นออกไปเลยมันคุมไว้นี่เวลาออกดอกนะ
คุณ
มันไม่สวย
อืม แล้วแล้วนี่เขาอนุมัติมากี่วันเนี่ย
ก็ให้เสร็จเนี่ยครับหมดแล้ว
ถึงไหน
ทะลุเลย
ไม่ถึงสะพานไม่ใช่เหรอ
ก็ไปถึงที่เนี่ยตรงเนี้ย ให้ทะลุเลยมันที่น้ำทิ้งในเขตหมู่เจ็ดของเขา ยังยาว
อันนั้นของเขา
ครับ
ของของเราไปของเราไปถึงสะพาน
แต่เรามันอาศัย
ถึงถึงอนุมัติเอ้ยถึงอนามัยไหม
ไม่ถึงครับแค่สุดคลองแค่คลอง
อ๋อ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 สุดคอ
เพราะเราต้องการเอาน้ำนี่ไปทิ้งครับ
ใช่
ครับ แล้วก็น้ำมันลำบาก
โอ้ดีมากเลย เนี่ยจริงๆเอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งหมานแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ฮะ เอาเอาออก
แต่แล้วแต่แล้วแต่นะไม่เป็นไรไม่ใช่ของเรา
เอาออกเอาออกเลย อ่าไม่เป็นไร
ของของทางหลวง
เอานี่ดีกว่าโชว์สวยกว่า
<laughs> งานเยอะไหม
เพราะงานก็ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วหมู่หนึ่งอ่ะ
โอ้
ก็มาสร้างที่แล้วๆมาที่ว่าไอ้เนี่ยเส้นเนี้ยทั้งเส้นเลยอะ ที่ผมทำทั้งเส้นเลยครับ
โอ้ดีมากเลย
งานก็โล่งแล้วไม่เป็นไร
เนี่ยโล่งโล่ง
ดีด้วยมันมันไม่กล้าเข้ามา
ใช่ใช่ใช่โอเคมั้ง
เออเดี๋ยวเขาก็ทำไปเรียบร้อยอะ
อืม คุณสมานนี่เป็นอีกกี่ปีเนี่ย
เป็นอีก
สี่ปีถึง
ผมไม่แน่ว่ากฎหมายมันจะอีกสองปีกว่า
อ๋อ
อีกสองปีเขาจะยุบเป็นเทศบาล
อ๋อเลย
ครับ
ถ้ายุบเทศบาลต้องเลือกใหม่
ครับเรื่องใหม่ครับ
คนเก่าไม่เอาละ
ก็แล้วแต่เราจะเข้าหรือไม่เข้าถ้าเราเข้าพวกนี้มันต้องเข้าเป็นทีมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วแต่จะเอาไม่เอาเนอะแต่คุณสมานได้อยู่แล้วแหละแหม่
ครับแล้วแต่ มันก็ดูดูตามเหตุการณ์ก่อน
เออเหตุการณ์ ไอ้ของของเราของเขตเรามันมีสองคนไม่ใช่เหรอ
เขตเรา
เขตเขตละสองคนนี่
เพราะตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ
อ๋อเหลือคนเดียวแล้ว
คนเดียวแล้วครับ
อ๋อ
พอถึงแล้วเขาสตาร์ทต่อไปก็จะเป็นเทศบาลก็เหลือ รู้สึกว่าสิบสองคนมันจะลดไปอีกสามหมู่
รถดีกเหรอ
ครับถ้าตามเทศบาลสิบสอง
ไม่ ไม่เป็นเป็นเทศบาลนี่หมายถึงว่าเอาทั้งตำบลป่ะตำบลวังลึกหรือป่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับตำบลวังลึกก็จะนั่นมาเป็นเทศบาลเพราะว่า
เทศบาลอะไร
เทศบาลตำบล
อ๋อเทศบาลตำบลวังลึกอ๋อเดี๋ยวนี้
ครับ ตอนนี้มาแก้แค่อบตวังลึก
ใช่นี่เป็นแค่อบตนะ
ตอนนี้
ไม่ไม่
ภาษีภาษีมันก็จะเพิ่มอีก
ถ้าเป็นเทศบาลนี่มันจะมีงบเยอะ
เยอะกว่าครับ
งบเยอะกว่า
ครับ
ตำแหน่งเยอะกว่าอะไรเยอะกว่า
เพราะตอนนี้ทำอะไรก็ต้องเริ่มมีแบบแล้ว
อ๋อ
เริ่มมีแบบแล้วครับ
ช่วงนี้มีแบบยัง
มีครับถ้าใครจะปลูกบ้านอะไรต้องไปแจ้งครับ
บอกว่าต้อง อืมต้องแจ้ง
ต้องแจ้งนะครับ
แต่ตอนที่ผมปลูกนี่ผมก็แจ้งแต่ไม่ต้องยื่นแบบ
ใช่ครับเพราะว่ายัง
ไปไม่ต้องยื่นแบบไปที่วังลึก
เพราะเป็นอบตยังไม่ต้องยื่นแบบ
อ่าเดี๋ยวนี้ต้องยื่นละ
ตอนนี้ต้องยื่นแล้วครับ
โอ้ <laughs> ป่ามาแล้ว
วันที่เก้าเลยครับ
เดี๋ยวนี้พวกตาดวนเขายังรับจ้างขุดบ่ออยู่ป่ะ
รับจ้างขุดครับ
ขุดอยู่นะ
ใช่ครับ
นี่ผมก็ให้เขาขุด
นะ
เนี่ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันตื้นไปละ
อ๋อถ้างั้นอยู่นี้ต้องใช้รถเท่านั้นแล้วครับ
เหรอ
รถก็ระดับยี่สิบกว่า
โอ้ตื้นแล้วน้ำไม่ดี
นะ
น้ำไม่ตื้นแล้วน้ำไม่ดี
ชั้นบนหมดครับเมื่อที่แล้วน้ำชั้นบนหมด
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มีแล้วนะ
เออ
น้ำชั้นบนเพิ่มขึ้นมาแล้ว น่าจะมี
มัน ตอนนั้นให้เขาขุดอ่ะมันตื้นไปใช้คนขุดไม่ตื้น
คนขุดได้สิบเอ็ดวา ถ้ารถขุดได้ยี่สิบวา
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยดี
เจอประเภทนี้เหมือนกันนะ แต่ผมรักเอาไปเลย
โอ้
ไอ้ที่ปิดนะผมรักไปเลย
ใช้น้ำอย่างประหยัดเนื่องจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสามชุกไม่มีแหล่งน้ำเป็นของตัวเอง
พอรักไปนี่เขาจะรู้เลยว่า เขาไม่ให้ปิด
ต้องอาศัยปริมาณน้ำที่ไหลจากเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
นี่ประกาศเรื่องน้ำเนี่ย
นะ
ปัจจุบันมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอสำหรับสนับสนุนการทำนาปรังโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสามชุกจะพิจารณาส่ง
ประกาศเรื่องน้ำ ไอ้ไอ้ชลประทานมั้งกรมชล
ปีนี้ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะพ้นจะชุกนะ
เออ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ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 
ครับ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 
สวัสดีครับ
โอ้โหดีใจมากเลย <laughs> โล่งเลย
โล่งเลย ทางโค้งก็อันนี้วางให้เขาเห็นหน่อย